เทศนาพระวจนะของพระเจ้า สาธุการพระบิดาเจ้า ไม่มีคำปรึกษา หรือปัญญาที่เปรียบเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าได้ที่เหนือพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระพร เป็นอาหารแห่งชีวิตที่ให้เรามีกำลังใจ ในโลกนี้ที่กำลังจะจมลงที่กำลังจะเผชิญ วิกฤตนะครับ จากสงครามต่างๆนะครับ ขอพระเจ้า หนุนจิตหนุนใจของเราที่จะเดินกับพระองค์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในอนาคตข้างหน้าในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน ในพระวจนะของพระเจ้ามันสอนให้เรารู้ว่าอนาคตไม่สดใสนะครับ ในพระคัมภีร์สอนว่าจะมีพระชาติต่อสู้กับพระชาติและจะมีสงครามเกิดขึ้นและปัจจุบันนี้ก็มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างประเทศอิหร่านกับอิสราเอลระหว่างประเทศรัสเซียกับยูเครน ระหว่างประเทศ นิดหน่อยนะเขมรกับประเทศไทยนะครับ เราเป้าหมายของเราคือเราข้างเคียงพระเจ้าเรารักพระเจ้าเราต้องอธิษฐานเพื่อทุกคน ผมอธิษฐานเพื่อไม่ว่าบรรพบุรุษเชื้อสายเป็นชาวยิวผมอธิษฐานทั้งเพื่อคนชนชาติอิสราเอลและคนอิหร่านด้วยนะครับ เราต้องอธิษฐานเพื่อทุกคน ทุกคนนะครับ เราเป็นมนุษย์ทุกคนที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นตาม พระฉายาของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักทุกคนและมีความปรารถนาที่จะให้เราทุกคนรอดได้นะครับ บางครั้งผมเห็นคริสเตียนถ้ามีคริสเตียนมีหน้าเศร้า หน้าบึ้ง ผมจะคิดเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้นะเรามีชีวิตนิรันดร์ ไม่ว่าจะเผชิญความทุกข์อะไรเรามีชีวิตนิรันดร์ นะครับ ปัญหาทุกอย่างเราหมกไว้ให้พระเจ้านะครับ พระเจ้า ต้องการให้เรามีความเชื่อ เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราปัจจัยกับพระเจ้า ไม่ได้โฟกัสกับปัญหาในโลกนี้นะครับวันนี้เราจะเริ่มต้นที่2โครินธ์บทที่10ข้อ2 2โครินธ์บทที่10ข้อ2ตรัสว่า แต่ข้าพเจ้าวิงวอนพวกท่านเพื่อที่ข้าพเจ้าจะ ไม่แสดงใจกล้าเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่านโดยความ ไว้เนื้อเชื่อใจนั้นซึ่งโดยความ ไว้เนื้อเชื่อใจนั้นข้าพเจ้าคิดว่าจะสำแดง ใจ กล้า ต่อบางคนนะครับบางคนนะ ซึ่งนึกถึงพวกเราเรากับว่าพวกเรายัง เดินในตาม เนื้อหนังนั้น เพราะถึงข้อที่3เพราะถึงแม้ว่าพวกเรายัง ดำเนินอยู่ในเนื้อหนังพวกเราก็ไม่ได้ ทำ สงครามตามฝ่ายเนื้อหนัง การที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์บทโรมันบทที่8ข้อ8ตรัสว่าดังนั้นคนทั้งหลายที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ ชอบพระทัยพระเจ้าก็ หาไม่ได้ครับ หาไม่ได้ นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งที่ เคยทำงานที่คนที่ดูแล หนอชอหรืออะไร นักโทษชายใช่ไหม ก็เป็น ชื่ออะไรนะภาษาไทย
สดี
นะ
พัสดี
พัสดีอ่ะ เขาเกษียณแล้ว แล้วเขาก็ แต่งงานกับภรรยาเป็นคนไทย เขาเคยเป็น Iron Man Iron Man คือ คนเล็ก ที่ออสเตรเลียคนเก่งที่สุด เขาเคยเป็นนักกีฬา คุณบ้านรู้จัก นะครับ เขาไม่ใช่นักบอล ฟุตบอลออสเตรเลีย มันอันตราย ฟุตบอลออสเตรเลีย แล้วก็ เขารักมากขณะที่เขา ท่านเป็นท่านผู้เฒ่าแล้ว และชอบดูเกม ใช่ไหมเราอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเขาดูเกมอยู่เกม ดูไปเรื่อยจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงของพระเจ้าพูดกับเขา เสียงของพระเจ้าพระเจ้าพูดกับเขาว่า เนี่ย อันนี้สำคัญกว่าผมอ่ะ อันนี้สำคัญกว่า พระองค์พระเจ้า โอ้ ก็ได้ยินเสียงของพระเจ้า สิ่งที่เขาทำ ที่เขาปัจจัยกับเนื้อหนังมันกลายเป็นเหมือนกับรูปเคารพ นะครับคนที่มีการเปลี่ยนแปลงมากชีวิต มาก มากทีเดียวในชีวิตเป็นคนที่ได้ยินเสียงของพระเจ้า มี คนต่างชาติคนหนึ่งจากอเมริกาที่ติดต่อผม เขาบอกว่าสมัยเป็นวัยรุ่นเขามีปัญหา เขาติดยา มีปัญหากับครอบครัวเขาอยากฆ่าตัวตาย เขาจะฆ่าตัวตายแต่เขาได้ยินเสียงของพระเจ้าพูดกับเขาพระเจ้าบอกว่า เดี๋ยว อย่าเพิ่ง สิ่งสถานการณ์ในชีวิตของคุณจะดีขึ้น หลังจากนั้น เขาไม่ฆ่าตัวตาย เขาจำว่าเขาได้ยินเสียงของพระเจ้า มีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ น้องสาวที่ออสเตรเลียอยู่ที่ บ้านเป็น คอนโด มีผู้ชายคนหนึ่งผมไปหา น้องสาวแล้วก็ผมเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาผอมติดยาบ้า ผอมมากคนที่ติด ยาบ้าผิวก็จะไม่ดีใช่ไหม ผิวก็จะสกปรกก็จะเลอะ แล้วมันดูแบบโอ้น่ากลัวนะไปหาหมอมา แต่เขาบอกว่าผมก็พูดเรื่องพระเยซูกับเขานะ เขาบอกว่าเขาเคยได้ยินพระเยซูพูดกับเขาพระเยซูพูดว่า ไปดูตัวเอง ไปมองกระจกไปดูตัวเองเขาก็ไปดูตัวเองโอ้โห เกิดอะไรขึ้น ทำร้ายกับตัวเองแต่พอเขาได้ยินเสียงของพระเจ้ามันทำให้ชีวิตไปคนละทางเหมือนผมมาได้ยินเสียงของพระเจ้า ผมเป็นคนละคน อาเมนและคิดถึงตลอดว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดกับผม สมัยผม ก่อนที่มาประเทศไทยผมเคยติดลามก ดูหนัง แล้วก็ พระเจ้า ผมฝันเห็นถึงผมไปดาว อะไรก็ไม่รู้เป็นดาวและทั้งดาวก็มี หนังสือลามก เป็นแปลกประหลาดที่ มันคงพังแบบนั้นเพราะสมัยเป็นเด็กใช่ไหมเราก็พูดเล่นกันเราบอกว่าถ้าสมมติว่าเรา ไปดาวอื่นและ ทั้งหมดจะเป็น M&M ไปทะเลทะเลทรายก็เป็น M&M บ้านก็เป็น M&M เป็นช็อกโกแลตเราจะทำยังไงใช่ไหม แล้วในโลกนี้ที่ผมฝันเห็น ทุก ไม่ว่าจะมองซ้ายมองขวา มีหนังสือลามก ห้อยอยู่ แล้วพระเจ้าพูดกับผมว่า นี่พอไหมสำหรับคุณ พอไหม โอ้ยตกใจหมด พระเจ้าให้ผมดูว่าผมเป็นคนโลภ และต้องจัดการให้ได้ผมจะตกนรก และพระเจ้าให้ผมมีประสบการณ์ตกนรกด้วยเพราะความบาปของผมแต่พระเจ้าเมตตา ให้ผมมีโอกาสที่จะกลับใจเสียใหม่ อีกวันหนึ่งฝันเห็นว่ามีสักที่มือ มันบอกว่า ทางไปนรก ที่ อะไรนะ ช่วยเหลือ ตัวเอง บาป ใช่ไหมครับ ผมมาพูดกับคุณนะทุกคนเรา มีอดีต ทุกคนทำบาปและมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ และเมื่อผมมอง แอนโทนี20 ปีก่อนเป็นคนละคนเลย ญาติพี่น้องไม่เชื่อว่าเปลี่ยน แต่ผมเปลี่ยน ไม่สูบบุหรี่แล้ว ไม่เล่นพนันแล้ว ไม่ลามกแล้ว พระเจ้าเองทีละเล็กละน้อยให้ผมเป็นคนใหม่ แล้วไม่มีใครจะเชื่อสมัยนี้ว่าผมก็ไปเทศนาพระคัมภีร์ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า หนุนจิตหนุนใจให้ผมเป็นคนละคนนะครับ ผมอยู่ที่นี่เพราะอะไรเพราะความพระคุณของพระเจ้านะครับผมไม่ได้จบพระคัมภีร์ ผมประวัติเป็นบุรุษพยาบาลในห้อง ICU ห้องฉุกเฉิน แต่พอเห็นพระเยซูคริสต์ ชีวิตไปคนละทางได้ยินเสียงของพระเจ้าชีวิตไปคนละทางใน แต่ไม่ว่าเราจะอธิษฐานเท่าไหร่ เราต้องเป็นคนที่ สัตย์ซื่อตรงกับพระเจ้าในพระคำยอห์นบทที่9ข้อ31บอกว่าบัดนี้พวก เราทราบว่าพระเจ้าไม่ทรงฟังคนบาปทั้งหลายแต่ถ้าผู้ใดเป็น ผู้นมัสการพระเจ้าและกระทำตามน้ำพระทัยพระองค์พระองค์ก็ทรงฟัง ผู้นั้น เมื่อเรากลับใจเสียใหม่กลับใจเสียใหม่ หมายความว่า เรา sorry นะที่เราทำบาป และหันจากความบาปและมาหาพระเจ้าเราต้อง ทิ้ง ชีวิตเก่า และจะเป็นคนใหม่ นะครับแล้วเราจะดูผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างนะครับนอกเว้นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ผู้ชายคนหนึ่งชื่อคอร์เนเลียสนะครับ ในพระคำกิจการบทที่10นะครับ ในพระคำกิจการบทที่10คนหนึ่งตรัสว่ายังมีชายคนหนึ่งในเมือง เซซาเรีย ที่มีนามว่า คอร์เนเลียส เป็นนายร้อยอยู่ในกองทหารที่เรียกว่ากองอิตา เลีย
เลี่ยนอิตาเลียน
ใช่ไหมใช่ใช่แม่ผมเกิดที่อิตาลี แต่แม่ของเขาเป็นชาวยิว แต่ภาษาอังกฤษเราเรียกItalian band Italia ฮะ ผมจง นะครับ ในข้อที่สองเป็นคนที่นมัสการพระเจ้า และเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าพร้อมด้วยทั้ง ครัว เรือนของท่านซึ่งได้ ให้ทาน มากมาย แก่ประชาชนและอธิษฐานต่อพระเจ้าเสมอนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่า โคเนเลียสเป็นคนที่ข้อหนึ่งนมัสการพระเจ้า ข้อที่สอง ยำเกรงพระเจ้านะครับยำเกรงพระเจ้าขอแวะไปดู2โครินธ์บทที่7ข้อ1ครับ ตรัสว่า ท่านที่รักเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้แล้ว ให้เราชำระตัวเราให้ปราศจาก มลทินทุกอย่างของเนื้อหนังและจิตวิญญาณ และจงทำให้มีความบริสุทธิ์ ครบถ้วน โดยความเกรงกลัวพระเจ้า เมื่อเราเกรงกลัวพระเจ้าเราจะ ยึดมั่น กับ สิ่งของพระเจ้าและไม่ปัจจัยกับสิ่งในโลกนี้ เพราะสิ่งในโลกนี้จะผ่านพ้นไปแต่คนที่ไว้วางใจในพระเจ้าก็จะได้ดำรงอยู่ โคเนเลียสนมัสการพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าและ ได้ให้ ทานนิดหน่อย ผมไม่ใช่ ได้ให้ทานเท่าไหร่ ถ้ามีขอทานให้ทานไหม ให้ทานมากมาย ใช่ไหม ผมว่าพูด ว่าถ้าเราหายแค่10 รถนะครับ10 รถเป็นของพระเจ้า1 ใน 10ความเป็นจริงเราคืนสิ่งที่เป็นพระเจ้าของพระเจ้าอยู่แล้วใช่ไหม เป็นสาเหตุที่ผม ให้10 รถและ อีกด้วยนะครับสามารถได้ใช้ชีวิตโดยความเชื่อ พระเยซูสอนว่าให้ดีกว่ารับ เมื่อผมไปไหนละช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่ว่าผมรวยแล้วไม่ใช่หรอก แต่ ผมเชื่อ ในพระสัญญาของพระเจ้าว่า ให้ดีกว่ารับและพระเจ้าสามารถได้ให้ความพระคุณ เต็มล้น มาถึงคุณนะครับ โคเนเลียสเป็นคนที่ให้ทาน มากมายแก่ประชาชนและอธิษฐานต่อพระเจ้า บางครั้ง โอ้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่บางครั้งใช่ไหมมันบอกว่าอะไรนะ เสมอ อธิษฐานต่อพระเจ้าเสมอไปไหนไปเซเว่นอธิษฐาน ในใจ ก่อนที่จะตอบมีคนถามนี่ถามนู่นแต่ต่างประเทศเขาติดต่อผม อาจารย์นี้เป็นบาปอันนั้นเป็นบาป อธิษฐานก่อน เพื่อจะมีปัญญาสติปัญญาที่จะตอบ ที่จะปฏิบัติพระวจนะของพระเจ้าจากคนอื่นครับ นะครับ พระคัมภีร์สอนว่าจงพอใจกับสิ่งที่ท่านมีคือจงพอใจกับอาหารและเสื้อผ้า มีอาหารไหม ดีมีเสื้อผ้าไหม โอเคขอบคุณพระเจ้า สมัยโบราณ รัฐบาลสมัยโบราณเขาไม่แจกเงินนะแต่เขาเก็บภาษี แต่พระเจ้าพระเยซูสอนว่าอะไรเขาบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหาร ประจำวันใช่ไหม คนในยากจนนะประเทศอินเดียที่เป็นคริสเตียน ยากจนนะครับ ถ้าคุณไปประเทศอินเดียกับประเทศไทยประเทศไทยไม่จนหรอก ประเทศไทยรวยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นและประเทศ พม่าเขมรใช่ไหม สงสารคนเขมร แล้วคุณมาประเทศไทยประเทศไทยรวยแล้ว ไม่ขัดสนสมบูรณ์นะครับประเทศไทย นะครับ และคนที่ประเทศนั้นนะยากจน เมื่อเขาอธิษฐานขอพระเจ้า ทรงประทานอาหารประจำวัน เขาขอจริงๆเป็นคนบางคนหาเช้ากินค่ำ เมื่อเขาอธิษฐานขอประจำวันเขาหิวข้าว เขาขอจริงๆเขาอธิษฐานจนสิ้นสุดใจเพราะว่าเขาต้องอธิษฐานแบบนั้นใช่ไหม เรามาคนเราพวกเราจะ ต่างประเทศนะเขาไม่ต้องอธิษฐานแบบนั้นเขาก็มีเยอะ เราต้องไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าแต่เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้ามันทำให้เรา ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับขอบคุณพระเจ้า และคนที่มั่งมีนะครับก็ดีเราจะได้ แจกจ่ายช่วยเหลือคนอื่นที่ขาดสนอาเมนอาเมนไหมครับในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่11ข้อ6แต่ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นแต่ไม่มีความเชื่อมันไม่มีประโยชน์ ถ้ามีคนต่างประเทศร่ำรวย บิลเกตส์ใช่ไหมคนที่มีเงินมากมาย แต่ ให้ทำไมไม่รู้จักพระเจ้าไม่มีประโยชน์ใช่ไหม เราให้เพราะเรารักพระเจ้า เราต้อง ทำ เพราะเราเต็มใจทำถ้ารู้สึกเสียดาย หรือไม่พอใจอย่าให้ดีกว่าใช่ไหม เราต้องให้โดยความเชื่อ ในฮีบรูบทที่11ข้อ6ตรัสว่าแต่โดยปราศจากความเชื่อ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นที่พอพระทัยพระองค์นะครับ เมื่อคุณอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับและพระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งนั้น ถ้าผมเจอคริสเตียนที่หิวข้าวผมจะถามว่ามีบาปอะไรขังไว้ไหม มีความบาปอะไรที่ซ่อนไว้ไหม มีปัญหาอะไรคริสเตียนต้องมีปัญหาถ้าคริสเตียนต้องหิวข้าว ผมเจอคริสเตียนคนหนึ่งที่ข้างถนนที่สาทร แล้วเขาบอกเขาเป็นคริสเตียน เป็นคริสเตียน เราทำไมอยู่นี่นะขอทานนะไม่เข้าใจ ไม่ได้เจอนะ แต่ข้างหลังก็มี พระอื่น ถ้าเราขออะไรจากพระเจ้า แต่ เรามีพระอื่น มันเป็นบาปเพราะว่าในพระเนตรของพระเจ้า พระคัมภีร์สอนว่าสิ่งที่เรานับถือทางการมนุษย์ยังเป็นที่สะอิดสะเอียนในพระเนตรของพระเจ้า ใช่ไหมเราต้องรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าเฮืองหาง เราต้องมี มือสะอาดและ ใจบริสุทธิ์ มือสะอาดและใจบริสุทธิ์ ถ้าเรามีอคติกับคนอื่น อย่าไปอธิษฐานพระเจ้าไม่ได้ยิน ไปให้อภัยเขาก่อนขอโทษนะครับ โทษที่พูดไม่ดี โทษที่รู้สึกมีความรู้สึกไม่ดีให้อภัย ทำดีกับเขา ให้อภัยเขาและมาหาพระเจ้า พระเจ้าจะให้อภัยท่าน นะครับ เราต้องเคลียร์ ฮีบรูบทที่11ข้อ6ตรัสว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นที่พอพระทัย พระองค์เพราะว่าผู้ที่มาหาพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่และเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างขยันขันแข็งนะครับผมชอบข้อนี้พระเจ้าทรงสัญญาว่าถ้า เราขยันที่จะแสวงหาพระเจ้าเราจะรับบำเหน็จ ไม่ได้สนใจว่าเป็นบำเหน็จ อะไรแต่รู้ว่าถ้าไปไม่เป็นนรกก็ดีแล้ว พอไปสวรรค์ผมจะเป็นที่ประตูเปิดนะ เพราะว่าผมเคยไปนรกมาผมรู้มันเป็นแย่ขนาดไหนรู้ไหมทุกคนถ้าคุณเข้าใจภาษาอังกฤษและดูคำพยานที่ออกสมัยนี้จากฝรั่งต่างประเทศที่พูดถึงไปนรกมานะทุกคนที่อยู่ในนรกเพราะความบาป ถ้าเป็นเรื่องตา ถ้าคุณให้เขาโอกาสออกจากนรกแค่ชั่วโมงหนึ่ง เขาจะเอามีดแล้วมา ปลักตุ๊กตาปลักตาออก หรือถ้าเป็นเรื่อง มือที่ ขี้ขโมย ใช่ไหมคนที่ตกนรกเพราะขโมยถ้าเขามีโอกาสแค่ชั่วโมงเดียวออกจากนรกเขาจะเอามีด ลบเลย นี่ grinder ก็จะตัดจริงพระเยซูเอาจริงเอาจังนรกน่ากลัวมากนะครับ ทุกคนเขาเสียใจมากที่สุด ที่ทำบาป แล้วไม่ได้เราทำบาปเราทำอะไร วิ่งมาหาพระเจ้าคุกเข่า ดูเนี่ยหยาบไหม ดูได้แต่หยาบมาก ทำบาปเรามาหาพระเจ้าคุกเข่าพระเจ้าพระเจ้ารักเราพระเจ้าเป็นพระบิดา พระเจ้าเป็นพระบิดาของเราเขารักเรามากกว่าพ่อ เขารักเรามากกว่าพ่อ พระเจ้ารักเรามากมาย เกิน ว่าที่เราจะเข้าใจ พระเมตตาของพระเจ้านะครับ ในสดุดีบทที่18ข้อ6พระเยโฮวาห์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัว กลัวไหมไม่กลัว ถ้า เขาตัดแขน ตัดขา ผมจะ ขอบคุณพระเจ้า เพราะผมมีชีวิตนิรันดร์ นะครับ เพราะผมรู้ว่าผมตายไปแล้วผมจะไปสวรรค์นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพรุ่งนี้เขาประกาศว่าใครประกาศพระเยซูต้องติดคุก เหมือนที่ประเทศจีน ผมก็ติดคุกฮาเลลูยา ดีใจจะตายเทศนาในคุกเลย นะครับฮาเลลูยา เรามีชีวิตนิรันดร์ นะครับจงเชื่อในพระเจ้า นี่ไม่ใช่มาจากมนุษย์นะครับนี่มาจากพระเจ้า พระเจ้ามีจริง พระเจ้าที่ทรงรักเราที่ส่งบุตรของพระองค์เสด็จมาจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับการบาปของเรา และ ฟื้น จากความตาย พระเจ้าเองฮาเลลูยา และพระเจ้าทรงสัญญาว่ามีพระสัญญาเยอะนะครับว่า พระเยโฮวาห์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวมนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้า ได้เล่า โรมันบทที่8ข้อ31แล้วพวกเราจะ ว่าอย่างไรเรื่องสิ่งเหล่านี้ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายพวกเรา ใครเล่าจะ ต่อต้านพวกเราได้ ใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้า ในกรณีอนาคตข้างหน้านะครับ อนาคตข้างหน้าถ้ามีวิกฤต ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะไม่มีอะไรกิน พระเจ้าทำปาฏิหาริย์ได้ อาจจะเกิดกรณีที่หม้อข้าวที่นี่ เราจะแจกให้ทั้งสโลบะหม้อข้าวไม่หมด เหมือนที่พระเยซูทำได้ พี่น้องทั้งหลายรู้ไหมในประวัติคนเข้าโบสถ์มาหาพระเจ้ามากที่สุดในกรณีเมื่อไหร่ ใน100ในประวัติแต่เฉพาะ120ปีที่ผ่านมาคนมาเข้าโบสถ์มากที่สุดคนมาหาพระเจ้ามากที่สุดเมื่ออะไร ใช่ถูกต้อง ผู้รับใช้ของพระเจ้าโทมัส ถูกต้องสงครามโลกที่หนึ่ง สงครามโลกที่สอง โบสถ์เต็ม เขาต้องทุบกำแพงอยู่ในอังกฤษ เมื่อสงครามมา เมื่อมีวิกฤต โอ้พระเจ้าก็มาวิ่งมาหาพระเจ้า และการเกิดฟื้นฟูมากมายนะครับเราหาพระพรฝ่ายวิญญาณมากกว่าเนื้อหนัง เงินไปไปมามาตายไปแล้วเอาไปไม่ได้ แต่พระพรฝ่ายวิญญาณสำคัญ กว่า ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารและ ร่างกายสำคัญยิ่งกว่า เครื่องนุ่งห่ม ถ้าท่านได้ทุกสิ่งในโลกนี้แต่ต้องสูญเสียชีวิตท่านจะได้ประโยชน์อะไรท่านจะนำอะไรไปเลย เอาชีวิตของท่านกลับคืนมาไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า ไม่มีอาหารขอประจำวันขอพระเจ้าทรงประทานอาหารประจำวัน และถ้าเราหิวข้าวเราถามพระเจ้าพระเจ้าเปิดเผยสิ่งที่ผมทำอะไรที่ผมทำอะไรผิดไหม ผมรู้จักนักเทศน์คนหนึ่งเมื่อก่อนเขาอยู่ที่ภูเก็ตกับภรรยาของเขา แล้วเขาคิดว่าเขาเป็นมิชชันนารี เขาก็พยายามจะสตาร์ทคริสตจักร แต่ไม่มีเงินเข้ามาในถุงถวาย เขาหิวข้าว ภรรยาของเขา ตั้งครรภ์ ภรรยาหิวข้าวลูกหิวข้าว3 วัน เขาคิดว่าจะตาย เขาต้องคุกเข่าอธิษฐานและถามพระเจ้าว่าผมทำอะไรผิด ข้าพเจ้าทำอะไรผิด ผมทำผิดเหรอพระเจ้าพูดกับเขาว่า พระเจ้าไม่ได้เรียกเขาเป็นสบ เขาเรียกเขาเป็นผู้ประกาศ อาจารย์ที่เรารู้จักอยู่ที่กรุงเทพ พระเจ้าเรียกเขาเป็นผู้ประกาศเมื่อเขารู้ว่า เขาต้องเดินมีความประพฤติและเดินในทางที่พระเจ้าเรียกเขา เขาออกไปประกาศปุ๊บปั๊บมีคนให้อาหาร เราต้องอยู่ในตำแหน่งที่พระเจ้าเรียกเราและรับพระพรได้และพระเจ้าไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเราได้ไม่ต้องท้อแท้ไปเข้าห้องอธิษฐาน และก็ เอาภาระให้พระเจ้า มีปัญหาอะไรไปคุกเข่าอธิษฐาน ถ้ามีคนมาที่นี่เพื่อจะได้รับ อะไรจากผมวันนี้คุณจะผิดหวังนะครับ เพราะว่าคริสตจักรไม่ใช่สอบพอนะใช่ไหม
อืมไม่ใช่
คุณมาที่นี่คุณมาเพื่อพระเจ้า นะครับ ผมมักจะให้คนที่พระเจ้าเมื่อผมอธิษฐานพระเจ้าก็จะ หนุนใจว่าจะช่วยใครนะแต่ถ้าคุณมองถึงมนุษย์คุณผิดไปแล้วคุณต้องมองถึงพระเจ้า คำตอบสำหรับท่านไม่ใช่มนุษย์คือพระเจ้า นะครับคือพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า วันนี้และผมจะอธิษฐาน เพื่อคริสตจักร สาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรที่พระเจ้าปลูกไว้ พระวจนะของพระเจ้าตรัสว่า ฝูงแกะของพระองค์เป็นฝูงแกะเล็กน้อย ขอบพระเจ้าสำหรับฝูงแกะของพระองค์ที่นี่ ขอพระเจ้า หนุนใจลูกแกะของพระองค์และเตรียมลูกแกะสำหรับอนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ให้เรามีกำลังใจให้เราเข้มแข็ง ในความรู้ของพระวจนะของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน